สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่กับผมนะครับ wongwit นะครับ แล้วผมก็จะมารีวิวโต๊ะที่ผมมาถ่ายนะครับ
นี่อันนี้น้ำเปล่าเหรอเนี่ย
หนูไปกรอกน้ำโรงเรียน ยายา เอาไปล้างหน่อย
ไม่เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวแกซักก่อนเดี๋ยววันหลังค่อยซักกระเป๋าพวกนี้เก็บใส่ตู้ไว้ให้
อันนี้ผมก็จะมารีวิว
ฮะ เอาเบาๆเหรอ
อย่านี่ผมก็จะมารีวิวโต๊ะที่ผมมาถ่าย
โอ้โห
ถ่ายทำ
รอโต๊ะเขาต้องหาก
เออ
เออโต๊ะใครก็ได้นั่นแหละอย่าทะเลาะกัน
ก็ถ่ายด้วยกันวะล่ะ นี่ครับ ใครพูดอยากรู้ไหมครับ นั่นไงครับ Fuck you มันเลยต่างๆ ครับ นี่ครับ ของที่ผมมีนะครับ โปเกมอน ตอนนั้นผมรีวิวไปสามตัว รับคำท้าจากไอ้นี่นะครับ พี่ดอทฟิล์มจันทานะครับ มาครับ นี่ นี่ครับ แล้วก็สกุชชี่ของน้องผมนะครับ อืม แค่นั้นแหละ แล้วผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ